อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดสาม จะมาสอนสร้างแอร์ปิดเปิดอัตโนมัติครับ อืม อันนี้อันนี้เปิดไฟแล้วนะครับอือหือเปิดไฟว้าวแอร์ครับ มีฟองด้วย ปิดก่อนครับ เปิดครับเอางั้นก็ขอนอนก่อนครับ เปิดแอร์นอนครับตอนนี้ แล้วก็อ๋อนี่ครับแอร์ยังเปิดอยู่ นี่ปิด ปิดไฟ ไฟอ๋อนี่ปิดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไฟปิดยัง ปิดแล้ว แล้วผมก็จะมาสอนสร้างแอร์ปิดเปิดอัตโนมัติ นะครับ ก็ มาเลยครับ ชิ้นส่วนแรกชิ้นส่วนแรกก็คือ ส่วนแรกก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอ๊ะจำไม่ได้ทำไงวะอ๋อจำได้ละ นี่ไงครับจำได้แล้วครับ ทำตามผมเลยนะครับ อืม เอาเปลี่ยนบล็อกใหม่ดีกว่า เปลี่ยนบล็อกใหม่นะครับเปลี่ยนบล็อกใหม่ งอนพี่ไง บอกว่าตอนแคสเกมให้เอาวางนี้ อืมแล้วก็ตอนนี้มีคนดูผม แบบใกล้ๆนะครับน้อง น้องน้องน้องรุดครับ ผมมาแคสที่บ้านน้องรุดครับเพราะไม่มีใครมาว่าผมครับ <laughs> ว้าว ก็ นะครับเสียงน้องรุดเขาเป็นวิเกครับได้ยินไหมครับ <laughs> เฮ้ย <coughs> ถ้าผมเสียงเบาเกินก็ ขอประทานอภัย ก็ณที่นี้ไม่ใช่แล้ว ต่อไปก็ เตรียมอันนี้ เตรียมอันนี้โอ้ย เตรียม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  เตรียมอะไรบูทอนเหรอ ไม่รู้ ปุ๊บ โอเคเยี่ยม เฮ้ยยัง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  แล้วก็ทำอันนี้นะครับพูดสักนิดก็ได้นะครับน้องรุด เฮ้ย รุด พี่คุยกับน้องรุดอยู่นะ
ขอไม่พูดดีกว่า
อ่ะโอเค ก็นะครับ ก็ เรามาทั้งสร้างส่วนส่วนแอร์กันเลยครับ ว้าวโอ้ยปิดปิดปิด ปึ๊บอ้าวปิด อืมผิดเอ้ยผิด อ่าถูกแล้ว เนี่ยครับ ทางนี้ก็ทำ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องนั่งอันนี้ต้องนั่ง นี่ครับ นี่นะครับแล้วก็ วางเรือตรงนี้นะครับ ตึ๊บอย่างนี้ครับ อ้าว อ้อลืมวางน้ำก่อนครับ น้ำเรือตรงนี้อ้าว ผิดผิด เรือตรงนี้นะครับ คอยดูนะครับ ก็จะกลายเป็นแอร์เลยครับ นี่ครับ แอร์เสร็จแล้วครับ
ว้าว
โอ้มีฟองออกด้วยครับ ข้างหลังครับโอ้ โอ้ ว้าว ว้าว
ไอเดียสุดยอด คิดเองเหรอเนี่ย
นะ ไม่ได้คิด ไปเอาจากคนอื่นมา
คิดว่าคิดเองนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ตอนนี้ยังสี่นาทีอยู่ก็ไปสอน อย่างอย่างอื่นดีกว่าครับ ไม่เอาดีกว่าอันนี้มันยาก งั้นก็เอาแบบ แบบ ทำให้เราปลิวไปข้างบนได้เลยนะครับ
ว้าว น่าดูจัง
เอิมนี่ครับขุดมีสามอัน สามอันครับแล้วก็อ่าโอเคครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
จะปิ้วจริงไหมเนี่ยเอ่ย
ปิวครับปิว นี่ครับก็
มันไม่
แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ
เราจะมากวนน้ำเบื่อ
แล้วก็วาง redstone ตรงนี้นะครับ เตเดเตเดเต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 เดไม่ใช่แล้ว คนละเพลงนะครับไม่ใช่ครับ
ถ้าเปิดเพลงคงดีนะเนี่ย
ไม่อะ อันนั้นเปิดเพลงถ้าเราพูดไปด้วยนี่ มันแทรกกันนะครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่า ปึ๊บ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 อ้าวปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ ตรงนี้ ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ ผมทำแบบคนอาจจะไม่รู้ เป็นตัวปิ้ว วู
ว้าว
โอ้เอื้อ
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่พังเลย
ก็มันมีน้ำไงหนู
สุดยอด
แล้วอันนี้ผมจะสอนดีไหมครับเนี่ย มันนานนะครับเนี่ย
อาจจะหมดเวลาก็ได้นะทุกคน
อืม งั้นก็ อืม อืม
สี่ห้าห้าเซฟว่างเปล่า
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บาย